สวัสดีค่ะ แม่แมวพาปลูกพาทำวันนี้จะพาเพื่อนๆมาปลูกตะไคร้ในกระถางกันค่ะ การปลูกตะไคร้ในกระถางมีประโยชน์ตรงที่สามารถนำมา ใช้ในครัวเรือนได้ง่าย เวลาเราจะทำอาหารเราก็สามารถ ไปตัดตะไคร้ได้ถึงอยู่ใกล้ๆบ้านของเรานี่เองค่ะ และสำหรับเพื่อนๆที่ไม่มีพื้นที่ก็สามารถปลูกไว้ในกระถางเพื่อนำมาใช้งานได้ค่ะ ปลูกตะไคร้ครั้งเดียวกินกันไปตลอดทั้งปีเลยค่ะ ตะไคร้มีประโยชน์มากมาย สามารถนำมาทำอาหารได้หลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นแกงเผ็ด แกงคั่ว ต้มยำก็ใช้ล้วนแต่ใช้ตะไคร้ค่ะ และตะไคร้สามารถนำมาทำเป็นน้ำตะไคร้ เพื่อใช้ขับลมได้อีกด้วยค่ะ ตะไคร้มีประโยชน์มากมายขนาดนี้ เรามาปลูกตะไคร้กันค่ะ และไปดูขั้นตอนการปลูกตะไคร้และวิธีการปลูกกันได้เลยค่ะ และนี่คือต้นพันธุ์ตะไคร้ของเราค่ะ เมื่อเพื่อนๆได้ตะไคร้มาแบบนี้ไม่ว่าจะ ซื้อมาหรือเราจะมีต้นพันธุ์ของเราเอง ก็จะได้ต้นพันธุ์ลักษณะแบบนี้ค่ะ และการปลูกตะไคร้ของเราจะไม่ใช้ทั้งต้นนะคะทุกคน เราจะใช้เฉพาะโคนต้นหรือจะเป็นเง่าของตะไคร้ตรงนี้แหละค่ะ ซึ่งค่ะด้านบนของเราสามารถนำไปประกอบอาหารได้ ส่วนด้านล่างของเราจะตัดเป็นต้นพันธุ์ตะไคร้ค่ะ เรามาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นให้เพื่อนๆ ตัด โคนตะไคร้ตรงนี้ออกเลยค่ะ ด้านนี้เราก็สามารถนำไปทำอาหารหรือใช้ในครัวของเราได้ค่ะ เราจะเก็บไว้ ส่วนนี้คือต้นพันธุ์ตะไคร้ของเราค่ะ และเมื่อเราได้ต้นพันธุ์ตะไคร้ของเรามาแล้ว ให้เพื่อนๆนำไปแช่ไว้ในน้ำ ประมาณ 1-2 อาทิตย์ และต่อมาตะไคร้ของเราก็จะค่อยๆแทงหน่อออกมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะมีราก และเราจะรอจนกว่าตะไคร้ของเรา จะ แตกใบออกมาเต็มค่ะ และจะได้ต้นพันธุ์ตะไคร้ของเราลักษณะแบบนี้ค่ะ การปลูกตะไคร้แบบนี้อัตราการรอดของตะไคร้ คือ 100% ค่ะ นี่เลยค่ะ รากของตะไคร้จะงอกออกมาบริเวณเง่าของตะไคร้ค่ะ และจะแทงหน่อออกมาบริเวณด้านข้างของลำต้น เมื่อเราได้ต้นพันธุ์ตะไคร้ของเราเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราก็จะไปเตรียมดินสำหรับปลูกตะไคร้กันค่ะ ตามมาดูวิธีการเตรียมดินของเรากันต่อค่ะ ส่วนการเตรียมดินของเราเราก็จะมีดินที่เราหมักไว้แล้ว แต่วันนี้เราจะมาเพิ่มปริมาณของสารอาหารสำหรับบำรุงต้นพันธุ์ของเราค่ะ ก็จะมีปุ๋ยคอกค่ะ และตัวสำคัญที่จะบำรุงต้นตะไคร้ของเรา ตัวนี้เลยค่ะทุกคน ตัวนี้จะเป็นดินขุยไผ่นะคะ เราจะนำมาใช้ในปริมาณเล็กน้อยผสมลงไปในดินของเราค่ะ เรามาเริ่มผสมดินของเรากันได้เลยค่ะเราจะใส่ปุ๋ยคอกหรือขี้วัวลงไปค่ะต่อไปก็จะเป็นดินขุยไผ่ของเราค่ะ ผสมลงไปเล็กน้อยเพื่อเพิ่มธาตุอาหารให้กับดินค่ะ หลังจากนั้นคลุกเคล้าให้ดินทั้งหมดเข้ากันค่ะเมื่อผสมดินเรียบร้อยแล้ว เราก็จะนำดินลงในกระถางค่ะเราก็ได้ดินของเราเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราก็จะมาปลูกตะไคร้กันเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่คือต้นพันธุ์ตะไคร้ของเรา ที่เราจะใช้ลงปลูก แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ เหมาะมากๆสำหรับเพื่อนๆที่ไม่มีบริเวณบ้านที่เป็นพื้นดิน เหมาะสำหรับเพื่อนๆที่อยู่บ้านจัดสรรในเมือง เดี๋ยวเราจะทำการรดน้ำกันได้เลยค่ะ เราจะนำรดน้ำและนำมาวางไว้ในที่ร่ม เพียงแค่นี้เพื่อนๆก็จะมีตะไคร้กินกันตลอดทั้งปีเลยค่ะ และนี่ก็จะเป็นตะไคร้ที่เราได้ปลูกไว้แล้วค่ะทุกคน ก็จะเริ่มแตกกอ ใหญ่ขึ้นแล้วนะคะ อันนี้เราก็จะมาเพิ่มปุ๋ยและธาตุอาหารให้กับเขาได้อีกค่ะ เราจะมาเติมปุ๋ยคอก ให้กับตะไคร้ของเราค่ะ ใส่ปุ๋ยคอกไว้บริเวณรอบๆโคนต้นตะไคร้ แค่นี้เราก็ได้ ต้นตะไคร้ในกระถางไว้สำหรับทำอาหารในครัวเรือนของเรา ไม่ยุ่งยากในการปลูก ไม่ยุ่งยากที่จะไปหา เพียงแค่ปลูกไว้ บ้านละ1กระถางเราก็สามารถมีตะไคร้กินกันตลอดทั้งปีเลยค่ะ และวันนี้ก็ได้พาเพื่อนๆมาปลูกตะไคร้เป็นเสร็จเรียบร้อยแล้ว และฝากเพื่อนๆที่มาชมคลิปนี้ทั้งเพื่อนใหม่และเพื่อนเก่า ฝากเป็นกำลังใจให้แม่แมวด้วยนะคะ ส่วนเพื่อนใหม่อย่าลืมกดติดตาม เป็นกำลังใจให้แม่แมวด้วยค่ะ และอย่าลืมกดแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่แมวค่ะ และวันนี้ก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อน สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ